สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับจีช่องผู้สาวโคราชนะคะ วันนี้นะคะจีจะพาทุกคนไปเก็บผักนะคะ ทุกคนเก็บผักป่าค่ะ ไปกับพวกพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าจีจะไปเจอผักอะไรนะทุกคน
สวัสดีจ้า
นี่จ้า อันนี้พี่เพชรนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่บ้านเยอรมัน
อ้วนมากค่ะ ตอนนี้อืด
<laughs> เดี๋ยวอันนี้
<laughs> หนาว
อันนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเห็ดของของเมืองนะคะ ทุกคนเออสมาคมแม่บ้าน เดี๋ยววันนี้พี่เพชรจะพาเข้าป่าไปเก็บผักนะคะ ทุกคนเออแล้วก็
<laughs> ฮะ ไหน
อ้าวไปดูนะคะ เราเจอแล้วทุกคน
เออ
นี่ อันนี้ผักหวาน
คนเราเจอผักหวานป่านะนี่เก็บ
อืม
ต้นต้นมันก็คืออันอยู่ไทยเลยค่ะ
อ่าอ่าอันนี้เพื่อน
เนี่ย
อืม
ยาย่านะคะอันนี้ยาย่าแห่ง
เออ
เมืองรามซิตี้ ส่วนอันนี้พี่เพชรเมืองสกลนคร
มันต่ำให้เลยเก็บนะ
อืม
อ่า
ยังไม่กล้าค่ะ
ใช่ไหมอันนี้คือสมาคมแก๊งแม่บ้านนะคะ
ยังไม่กล้า อืม ตอนนี้ช่วงโควิด
แล้วก็สมาคม แม่ลูกอ่อน
ตกงานเนาะ
ตกงานสถานการณ์โควิดทำให้ทุกคนตกงานนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนเราก็จะไปดูนะว่าจะมีผักอะไร
โนะมึนว่ามีเหรอ
ทุกคนเจออีกแล้วนะคะ
เราไปแกงให้
เขาเรียกเขาเรียกใบเลยนะ ตุ๊ก
ตีนตุ๊กแก
ตีนตุ๊กแกบ่
อ่าฮะหรือไม่ก็ฟันสิงโต
มะนาวมัน
เอ้ยเรียกตีนตุ๊กแกเพราะว่ามันเหนียวเหนียว pepper
เออเออตีน นี่นี่
ยกมือใส่ห้องอีกต่างหาก
มันจะเหนียวทุกคน มันใบมันอะข้างล่างมันจะเหนียวเหนียวเหนียวเด้อ
อือฮะ
นี่นี่นี่
แล้ว
แล้วลองดมกลิ่นก่อน
มันบ่เหนียวแล้วมันจับคือตีตุ๊กแก
แล้วไอเนี้ยตรงเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนตีนตุ๊กแกเห็นไหมเนี่ย
ว่าเอาว่าบ่ลูก
อืม
เขาเลยเรียกว่าตีนตุ๊กแก
เจ็บไหม เจ็บบ่
เออ
ข้างหลังมันจะเหนียวเหนียว
เออ เออ
นะข้างหน้าค่ะมี
ถ้าดมมันแล้วมันมีไม่มีกลิ่นนะทุกคน อืม
ไปไป
เนี่ย ส่วนยาย่านี่ก็เป็นแม่ลูกอ่อนนะทุกคน ส่วนพี่เพชรเขาก็
เรียกร้องความสนใจ
เอ่อลูกสาวก็โตแล้วนะคะ ลูกสาวเขาเก้าขวบแล้วนะคะ ทุกคน
ใช่เก้าขวบแล้วค่ะ
เออ นี่เราเป็นเพื่อนร่วมงานกันมาก่อนนะ แล้วตอนนี้ก็ <laughs> แยกย้ายกันออกมาทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ผันตัวมาเป็นแม่บ้าน ผันตัวมาเป็น เอ่อ คุณแม่เลี้ยงลูกนะคะ
ใช่
วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะหนาวนะคะ ทุกคน แล้วก็
หนาวเลยล่ะค่ะ
ดู
หนาวเลยล่ะ
ดูจากพี่เพชร เดี๋ยวเราจะเข้าป่าไปต่อนะคะทุกคน
หนาวเลย
เออ วันนี้เราจะได้ผักอะไร เดี๋ยวเราไปตามล่ากันนะคะ เจอผักตัวนี้นะ
อิตาลีดิป้าเขาเก็บขายนี่นี่
เนี่ย เนี่ยที่ประเทศอิตาลีเนี่ย พี่แกบอกว่าเขาเก็บขายเลยนะทุกคนเนี่ยอืม
อันดอกเหลืองๆบ่แม่นสิอันนี้
อันนี้ก็ดู
ถ้าปกติมันจะมีดอกนี่ทุกคนดอกมันกำลังจะออกนะ นี่นี่นี่ดูนะ เนี่ยค่ะ นี่เขาก็จะแบบว่า ขุดเข้าไปถึงรากนะ ไปทำแกงขี้เหล็กนะทุกคนอร่อยมีประโยชน์ อืม เนี่ย
เนี่ยเนี่ย
ไหน
โอ้ได้เห็นเขา
โอ้ทุกคน เขาว่าดอกอันนี้ อันนี้กินได้นะนี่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 
มันจะมีสีขาวกับสี มันจะมีสีขาวด้วย สีม่วงด้วย กินได้หมดครับ แต่ว่ายังไม่เคยลอง
อืม
เพราะว่ามันมันเห็นเจอทีไรติดถนนทุกที
ใช่ไหม
อืม
นี่ อันนี้ อันนี้ใบตุ๊กแกอีกแล้วทุกคนเจอนี่ นี่กินได้หมดเลยนะนี่ นี่ทุกคนผักเสี้ยน
เนี่ยพักฝรั่งอ่ะเด้ตัวไปเอาผักเสี้ยนน่ะ
ผักเสี้ยนกำลังออกค่ะทุกคน ผักเสี้ยน นี่นี่นี่จะพาไปดูผักเสี้ยนกำลังออก
เสี้ยนเยอรมัน
อู้ผักเสี้ยนกำลังออกอุ้ยตรงนี้สวย
อู้กำลังงามเลยข้างล่างอุ้ยเบิ่ง
นี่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 ทุกคนผักเสี้ยน
นู่นนู่นน่ะก้อนน่ะข้างหลังอุ้ยเก็บได้แล้ว
นี่ นี่นี่นี่เก็บได้แล้วนะทุกคน เดี๋ยวหักก่อนเด้ออุ้ยอ้วมากเลยทุกคน ดู
ชีวิตอัน
อืม นี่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 
ไอ้ปีโป้ออกมาให้อะ
นี่นี่นี่ทุกคน นี่
อาริโบ
เนี่ย ผักเสี้ยนทุกคน นี่เอาไป เอาไปคั้นนะพันเป็นผักเสี้ยนกินกับน้ำพริกนี่ทุกคน โอ้ยแซ่บขนาด เก็บทุกปีนะผักอันนี้
เก็บไปบางอย่างนะ
อืมที่ที่เก็บทุกปีนี่ทุกคนนี่
เก็บไปเลยเฮ้ย
นี่นี่
โอ้ยเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูดูตรงนี้นะลูกเดี๋ยวลงไปทางหวานนี่ลูกไอ้เสียนะ
นี่ นี่ นี่อยู่ใกล้ริมทางริมแม่น้ำเลยนะทุกคน อุ้ยยังสวยนะ
ต้นต้นเบนซื่อๆก็ได้พี่เพชรพี่เพชร
อืม อุ้ยสวยมากเลยทุกคน
ไม่ลงไม่ลงไม่ลงนั่นนะข้างหน้าเพื่อน
นี่ผักเสี้ยนผักเสี้ยนอุ้ยยังอ้วเลยอ่ะ นี่ทุกคนอย่างนี้นี่เอาไปดองไปคั้นเป็นผักเสี้ยนอร่อย นี่
โอ้บ่มีขนมเนาะ
นี่ โอ้ยสิตกน้ำบ่เนาะ
มี ขนมนะ
เอาขนมอยู่
อ๋อตกน้ำตกน้ำ
ทุเรียนข้างล่างน่ะนะ
ขนมอยู่อื่นบ่
นี่ทุกคน
มี
นี่นี่
มักทุเรียนเอา
โอ้ย โอ้ยเอา เอาน้ำออกจากหัวฉันเห็นเนี่ยเธอ <laughs> ทุกคนน้ำติดหัว โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยข้าได้เก็บผักนะคะทุกคน อุ้ยสวยมากเลยเนี่ย สวยมากเลยค่ะทุกคนโอ้ย ดูหญิงยาเก็บใหญ่เลยนะคะ <laughs> อุ้ยเด็ดเสียงดังเป๊ะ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 เลยค่ะทุกคน อืมยอดยังอ้วเลยอุ้ยอันนี้กำลังขึ้นดอกนี่ทุกคนนี่ นี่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  ยังงามน่ะ
เนี่ยนะกอทั้งไหนย่าเห็นคน
เนี่ย
นั่นเด้
เนี่ย อุ้ยสวยมากทุกคนดู
อันนั้นก็น่าจะกินได้เนาะอยู่ในน้ำน่ะ
นี่ยัง
มันคืออะไรอ่ะ ผักอะไร
อ๋อต้นทูบ แม่ต้นทูบฤาษีป่ะ
เหรอ
ใช่ไหมทูบฤาษีไหม
เออใช่นะสีดำน่ะ
โอ้บ่แม่นทูบฤาษีอันนี้ค่ะ ถ้าทูบฤาษีนะกินได้จ้ะยอดมัน
เหรอ
เนี่ยยาว่าต้นไอ้ข้างในน้ำน่ะเหมือนใบบัวเนี่ยน่าจะกินได้นะ
อ๋อเออคืออันผักตบเนาะ
ใช่
คือ คือผักอหย่างวะคือผักอะไร
ตรงนี้น่ะ สงสัยมันได้น้ำ มันก็เลยออกก่อนนะ
ไม่ลงไปลูกมันนะเอาหว่างด้วยนะ
เนี่ยอย่างเงี้ย หมามันไม่ขี้ เอ้า
เอาหว่างเอาหว่างนะ
นี่เอาไปคั้น
<laughs> ก็เจ็บผัก
เออ มีหนามนะทุกคน ต้องระวังนะ อันนี้มันเป็นต้นเชอร์รี่ป่านะทุกคน
ไม่ลง
มันมีหนามนะ เนี่ยค่ะ
อืม
ปากแล้วปวดมากทุกคน นี่นี่นี่ดูปีที่แล้วมันคงออกเนี่ยค่ะ แต่มันแห้งนะ ไม่มีใครมาเก็บนะ
ไม่ไม่ลงไปลงไม่ลง
เนี่ยต้นมันหมดเลยนะทุกคนเนี่ย
เอาหว่างเอาหว่างไหมเนี่ยเอาหว่างพวกเนี่ย
เนี่ย
ไม่ลง
ผลไม้ป่านะ จะมีหนาม เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ บลูเบอร์รี่เหรอ ไม่ใช่
เออบลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่ป่าเหรอ
บลูเบอร์รี่ red red berry
เออ เลสบูรี่
สีแดงกับสีแดง red berry สีดำเออสีแดงสีดำ
มันจะเป็นลูกสีแดงๆอ่ะทุกคนเออสีดำๆ พอมันสุกมากๆ มันจะเป็นสีดำนะ
อืม
โอ้ย ดูเก็บใหญ่เลยค่ะทุกคน <laughs>
บ้านเฮาเล็บเสือบอก
ไปไปนี่
โอ้ได้ไหม
ยอดมันก็กินได้นะคะ
ได้หนึ่งกรัมพอดีค่ะ นี่
จีคะยอดมันก็กินได้นะคะ
ยอดอะไรคะ
ยอดอันนี้เรายอดผักเบอร์รี่ red berry จ้ะ
เยอะ โอ้กินได้เยอะนะทุกคนถ้าเรารู้จักนะคะ
ยอดใหญ่กินได้เลยค่ะ ออกเปรี้ยวนะคะ
พี่เพชรเขา
ลูก ลูกมันกินได้ยอดมันก็กินได้
พี่เพชรเขามาอยู่เยอรมันนานกี่ปีแล้วคะ
อ่า สิบห้าปีกว่าแล้วค่ะ
อ๋อ สิบห้าปีแล้วนะคะ พี่เพชรอยู่เยอรมันมาสิบห้าปี
ค่ะ สิบห้าปีไม่มีอะไร
ไปไปไป
<laughs> สิบห้าปีได้อะไรบ้างคะ
สิบห้า ไม่ได้อะไรเลยค่ะ
ได้ลูกคนหนึ่ง อ่าโอเค
ใช่
อู้ทุกคนแดดออกแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเดินตรงไปอีกนะคะ เรื่อยๆ คน
เก็บไปสิ
เราเจอผักกูดแล้ว ทุกคนดูผักกูด โอ้ย ยังงามน่ะ ไหนเราต้องใช้มีดตัดไหม
โอ้ย เมื่อเช้าเนี่ยฉันใส่อันนี้เยอะ
อืม
น้ำปลากับแล้วก็ใส่กะปิอีก เค็มเค็ม
<laughs> นี่นี่กำลังออก นี่ อันนี้จงไว้ปีหน้านะทุกคนนี่
สะอาดสะอาด
บอกเออ
อ่ะ อันนี้เขาว่าเป็นใบกระเทียมป่านะทุกคน แต่มันจะเป็นอีกชนิดหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ มันจะแบบ
อีกชนิดหนึ่ง
มันจะแบบว่านี่ทุกคน มันจะเป็นดอกขาวๆแบบนี้ แต่กลิ่น
อ่ะ ดม มันก็ใช่
อืม แต่กลิ่นมัน มันคือใบกระเทียมนะทุกคน เดี๋ยวให้ดูนะ
อืม
เดี๋ยว นี่
แถวบ้านยามเป็นอย่างนี้นี่เต็มเลยดง
เนอะ
อืมเขาก็ตัดไปกิน
เอามา
คน สวยเนาะ ดอกนี่นี่ทุกคน นี่ ดอกอันนี้กินได้นะนี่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 เอาเอาไปชุบ
ดอกมันจะกินได้
เอาไปชุบแป้งทอดเดี๋ยวเราจะเก็บไป
เจ๊หาดอกสีม่วงๆที่ยาวว่าน่ะเต็มเลยเนาะ
นี่
แต่มันงามโพดไป เนี่ยบอสีม่วงที่เธอว่าเนี่ยยามาเต็มเลยนะ
เอาสีชมพูอะเต็มเลยอ่ะ
เออจะเขาไปเฮ็ดอะไรกิน
อืม นี่ทุกคนจำได้ไหมที่บอกว่า นี่อันนี้กินได้นี่อันนี้กินได้นะทุกคนนี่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  แต่ไม่รู้ว่าเขาเอาไปกินยังไงนะทุกคนนี่เนี่ยเต็มเลยค่ะทุกคนโอ้ยสวย เป็นเนินเขาเลยนะทุกคนสวยมาก เนี่ย มันมีสีดอกสีเหลืองๆเต็มไปหมดเลยนะ มาดูพี่เพชรเก็บอะไรนะคะ
อ้าเปิดเลยไม่นานเธอเอิ้น
อุ้ยมันสวยเนาะยอดมันสวย นี่นี่นี่ทุกคน ผักชีล้อมค่ะ นี่ จะเก็บไปกินกับ ส้มตำนะ
กินสดเลยเหรอคะ
เออ
กินได้เหรอคะสด
เอาเขาไม่ให้กินสดเหรอ
ไม่รู้สิ
ต้องเอาไปลวกจิ้มเหรอ
อืม ลองกินสดดีกว่ามั้ง
นี่ทุกคน
ไปลองดู
เก็บใหญ่เลยนะคะหนูได้หนึ่งกรัมแล้ว
ไปพอแล้วค่ะ เอาแค่พออยู่พออย่างนะคะ
เออเก็บผักที่นี่นะคะเอาแค่พอดีนะใช้ประมาณหนึ่งกรัมค่ะทุกคนหนึ่งกำมือนะเวลาเราเก็บผักที่นี่เนาะ โอ้ยจีตกหลุม อ่าตอนนี้นะคะเราก็ถึงบ้านพี่เพชรนะคะวันนี้พี่เพชรเชิญมาที่บ้านนะ
ใช
อ่าพี่นันทนาการนะคะส้มตำปลาเผานะแล้วก็ข้าวเหนียวปลาทอดค่ะ
่ เออ
เดี๋ยวเราขออนุญาตโซยกันนะคะ
ใช่หิวแล้ว
ส้มตำใส่เกลือ
<laughs>
ใส่เกลือเข้าไปดีนะใส่หน่อยนึง
อืมขนาดหน่อยนึงเลยเนี่ย
อืมเข้มขักอ่ะ ใส่น้ำตาลลงไปบักคักนึงเลย
ยากเลยอ่ะ
อืม
อืม
อืมถึงก็เขย่าก็จะฟ้อง อันนี้เข้ม
อันนี้เค็มบ่
มีปลาเค็มอีกนะทุกคน
ไม่ไปมันเค็มอยู่บ่จริง
อืม
เค็มบ่
บ่เข้มบันได บ่เข้มพอสมตำ
เออกินกับปลาเนี่ยโอเค
อืม อืม ควรกินกับใบกระเทียมป่าค่ะ
อืม
มาลองกินครั้งแรกกินแบบสดๆเนาะ
อืม อืมส้มตำ
กินแบบไหนกินห้องสุดเลยบ่ อืม อืมอร่อยนะ อืม
อืม
อืมแซ่บ แต่มันเผ็ดๆนิดนึงนะ
เผ็ดอืมรสชาติเหมือนกระเทียมเหรอ
อืม อืมแซ่บ
เผ็ดกระเทียมไม่ได้
อืม
โอ้ส้มตำ
<laughs> เกือบได้ทิ้งแล้วเนาะ
อืม
อืม
ปลาแซ่บเนาะ
อืม
สดเลย อร่อย ปลาสด
แล้วผมจำมากินกับอันนี้ไข่ทอดคืออยู่
มา
อืม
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 เอาเอาข้าวเหนียว
อืม
ค่ะทุกคนวันนี้นี่ก็ค่ำจะสองทุ่มแล้วนะ จีกับพี่เพชรก็จะขอลากันไปนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่วันศุกร์หน้านะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าตาหวานๆนะ <laughs> กินน้ำลำไยนะคะทุกคน <laughs> พบกันใหม่วันศุกร์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ